อยากดูตั้งแต่นู้นนะที่เขาโปรโมทกันแรกๆนู้นน่ะก่อนจะ ได้มีกำหนดฉายในบ้านเราด้วยซ้ำไปเนาะหนัง horror นะ mystery นะครับมีการไขปริศนากัน แล้วก็ นิคเคจจะได้มาเล่นเป็นฆาตกร ซึ่งมันก็ดูน่าสนใจมากนะ หนังนิคเคจแต่มาในทรงที่แบบเหมือนเป็น horror mystery ไม่ได้ปึ้งปั้งโฉงฉางปกติ พอพูดคำว่านิคเคจปั๊บเราจะรู้สึกแบบหนังที่แบบมันจัดจ้านกว่านี้มันดูจัดจ้านกว่านี้อันนี้แบบมันส่งมานิ่งๆเว้ยผมก็ตัดสินใจไปดู พอไปดูปั๊บสิ่งที่ได้เห็นก็คือหนังโคตรนิ่งเลยหนังโคตรนิ่งเลย แต่ว่ามันไม่ได้ slow burn ขนาดนั้นนะคำว่า slow burn ของผมเนี่ยมันจะมีวิธีการของมันที่ค่อนข้างจะชัดเจนอย่างเช่น ทิ้งช็อตเดิมนานๆ เอื่อยๆเนื้อเรื่องไม่ move on ไปไหน ให้เราเห็นเหตุการณ์เดิมๆซ้ำๆ message ของเรื่องเนื้อหาของเรื่องไม่ค่อยดำเนินไปข้างหน้าคือมันช้า มากเขา